สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม EQS เป็นคลิปที่ สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับ Non-Parametric Statistics นะครับแม้ว่า EQS นั้นจะเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างหรือ SEM นะครับ แต่ว่าก็มีฟังก์ชันที่จะวิเคราะห์สถิติตัวอื่นๆด้วยหนึ่งในนั้นก็คือ Non-Parametric Statistics นะครับสำหรับตัวข้อมูลนะครับในโปรแกรม EQS นั้นสามารถนะครับนำข้อมูลเข้าที่เป็น SPSS หรือ DAT file ได้นะครับ ดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ก็เปิดข้อมูลใน SPSS นะครับที่เซฟมาจาก SPSS หรือ DAT file ก็ได้นะครับสำหรับข้อมูลที่นำมาทดสอบก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะครับส่วนสูงเพศ แล้วก็อาหารที่ชอบรับประทานความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ descriptive บ้างนะครับก็มีนะครับผู้ชายอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ตัวแปรเพศชายน้ำหนักนะครับ โดยเฉลี่ยก็เกือบ หกสิบ กิโล ส่วนสูงโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม อันนี้เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นตัวแปรกลุ่ม สาม อันดับนะครับ อันนี้เป็น nominal อันนี้เป็น ordinal นะครับทั้งหมดเป็น สาม กลุ่มนะครับ เวลาวิเคราะห์นะครับ เราก็ไปที่ analyze เลือก non-parametric test นะครับ ตัวนี้ใช้เพื่ออะไรนะครับ ข้อมูลนะครับที่มีการแจกแจงไม่ปกตินะครับเราก็จะใช้ non-parametric แต่ถ้าเกิดข้อมูลเรามีการแจกแจงแบบปกติ เราก็จะใช้ parametric statistic เพราะว่า power of the test นั้นสูงกว่า non-parametric นะครับ แต่ข้อมูลเราถ้าเกิดไม่อยู่ในเงื่อนไขครับ ก็คือข้อมูลมีการแจกแจงไม่ปกติ ก็แนะนำนะครับ ทางเลือกหนึ่งก็คือการใช้ non-parametric statistic นะครับ เมื่อเราไปที่ non-parametric statistic statistic ลิ้นเริ่มพันแล้วนะเมื่อเราเข้าไปใน non-parametric statistic นะครับ เราก็ดูว่าเออตัวแปรที่เราจะทดสอบคือตัวไหน ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ตัวทดสอบก็คือน้ำหนัก ตัวแปรกลุ่มก็คือ food ก็คืออาหารที่ชอบรับประทาน สาม กลุ่มนะครับ ชอบทานแป้งน้ำตาล ชอบทานผักและไขมัน และกลุ่มสุดท้ายก็คือชอบทานเนื้อสัตว์และไขมันนะพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่ชอบทานแป้งน้ำตาลก็คือชอบหวานนะครับสองนะครับ ชอบทานผัก อันนี้พวกสุขภาพ พวกชาวชอบทานเนื้อเนื้อสัตว์และไขมันก็จะเป็นคนที่ชอบทานเนื้อนะครับ ดูว่าน้ำหนักแตกต่างกันหรือไม่นะครับเมื่อเราเลือกตัว test variable กับตัว group variable แล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะเลือกอัตโนมัติเลย เลือกตัวนี้ให้นะครับ เค ดับเบิลยู ANOVA นะครับ ซึ่งก็นะฮะเราก็ต้องไม่ต้องคิดมากนะ เพราะว่าเขาพิจารณาจากตัว นะครับตัวลักษณะของตัวแปรกลุ่มนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ สาม กลุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นค่าต่อเนื่องนะแล้วก็ continue นะครับ แต่ว่าเขาจะมีสถิติตัวอื่นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลของเรามีตัวแปรกลุ่มเพียง สอง กลุ่มนะครับ ตัวเลือกก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่ตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวนี้แทนนะครับ หรือจะวิเคราะห์ correlation ก็ได้ก็มี Spearman rank นะครับ correlation ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น parametric นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น non parametric ก็ต้องมาใช้ Spearman rank นะครับ หรือ Kendall rank correlation นะครับ ตัวนี้จำนวนกลุ่มเท่ากันนะอันนี้จำนวนกลุ่มต้องเท่ากัน อย่างเช่น ห้า คูณห้า สองคูณสอง ลักษณะนี้นะครับ ก็จะดู correlation ที่เป็นแบบ Kendall rank correlation นะครับ ทีนี้เราก็มาดูผลครับ ตัวนี้เป็น non parametric statistic นะครับ แบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คือ food ตัวแรกก็คือชอบทานแป้งน้ำตาลมี สิบห้า ชอบทานผักและผลไม้ สี่สิบห้า แล้วก็ชอบทานเนื้อสัตว์ไขมัน สี่สิบสอง นะครับเขาก็จะมี mean rank มาให้นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบ ซึ่งนะครับได้ p value น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่า sig ครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างข้อมูลตัวที่ต่างก็คือตัวไหนเอ่ย สองกับสามครับ ต่างอย่างมีนัยยะนะครับสองกับสามต่างมีนัยยะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการ run บ้างนะครับ เราเปิดข้อมูลนะครับ เปิดโปรแกรม E Q S พร้อมกับเปิด Data แล้วจากนั้นเลือก Analyze มาที่ Non-Parametric Statistics ครับอ่านะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการเลือกสถิตินะ ผมจะลองเลือกตัวแปรตามเป็นน้ำหนักครับอ่าตัว test เป็นน้ำหนัก แล้วตัวนี้ผมจะลองเลือกเอา male ดูนะ อันนี้ สอง กลุ่มครับ อ่าเขาก็ยังเลือกตัวนี้อยู่นะ <laughs> ผมจะเปลี่ยนเป็นดังตัวอย่างก็คือนะครับ อาหารที่ชอบรับประทานนะครับ แล้วก็ตอบโอเคครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ non parametric โดยใช้ เค ดับเบิลยู นะครับอ่า เค ดับเบิลยู one way ANOVA นะครับ ซึ่งข้อมูลมีอยู่ สาม กลุ่มนะครับ ก็คืออาหารที่ชอบรับประทาน กลุ่มที่ หนึ่ง ชอบทานแป้งน้ำตาล กลุ่มที่ สอง ชอบทานผักและไขมัน กลุ่มที่ สาม ชอบทานเนื้อสัตว์นะครับอ่ากลุ่มที่ สอง นี่ผักและผลไม้สินะ กลุ่มที่ สาม เป็นเนื้อสัตว์และไขมันนะครับ ซึ่งตัวที่เปรียบเทียบที่ sig นะครับก็คือกลุ่มที่ สอง กับ สาม นะครับ ก็คือคนที่ชอบทานผักและชอบทานเนื้อนะครับ เปรียบเทียบแล้วจะมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทาง ใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ